จานว่าสเปนอะ ทำอะไรทำไมมันถึงสามารถเอาชนะอังกฤษได้ Tactic ตรงไหน ทุกๆคนอาจจะสงสัยว่าเดลฟอเต้เขาทำทีม ได้ยังไง แล้วทำไมสมาคมฟุตบอลของสเปนถึงถึงเลือกเดลฟอนเต้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พร้อมนายวันนี้กลับมาเก่าหลังเกมยูโรนัดชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติอังกฤษและก็ทีมชาติสเปนนี่โอ้โหเมื่อวานหลับไหมครับอาจารย์
อืม ก็ ในฐานะแฟนบอลตัวยง
อืม
ผมบอกว่ามันก็ต้องพยายามอดทนฐานะดูแหละ
อืม
ยังหลับอยู่เหมือนเดิมครับ
มันเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วใช่ไหม
ใช่หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นบ้าง
อ่า
แต่ว่าถามว่าต้องดูเพราะอยากจะรู้ว่าตกลงแล้วเซาเกตของพี่เนี่ยตกลงมันแอบดีจริงป่ะแต่ก็ต้องชมนะ
ครับ อืม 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 อ่า
ถือว่าพี่ว่ามันก็เล่นเต็มที่แล้วแหละเล่นดี
เต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว
ผลการแข่งขันออกมาเป็นแชมป์ก็เป็นของสเปน
ครับ
เป็นแชมป์ของ LuisDelaFuente ที่เป็นครั้งแรกครับที่เข้ามาสู่ทัวร์นาเมนต์ใหญ่
อืม อืม จากโค้ชที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะแต่กลับกลายว่าตอนนี้คือเขาเป็นคนที่ว่า
ใช่ อุ้ย
สุดยอดแล้วเรียก ว่าเป็น
well known แล้วตอนนี้
เป็นกูรูสุดๆละ
นะ ส่วนแกเร็ธ เซาเกตก็ยังคงเป็นกุนซือที่ควานหาความสำเร็จต่อไป
อืม
ถึงแม้ว่าจะเข้าชิงบ่อย
ใช่
นะครับ แล้วก็เข้ารอบลึกบ่อย ไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโรแต่ว่าก็ยังคงอกหักเหมือนเดิม
อืม ครับ มันแค่เกือบอะคำว่าเกือบกับแฟนบอลเนี่ย
ใช่ เกือบเกือบ
มันมันหลายปีนะอาจารย์มันแปดแปดเขาเรียกว่าอะไรสองครั้งนะที่จะเข้าบอลยูโรแต่ว่าไปไม่ถึงฝั่งฝันนะ
ใช่
มันทำให้แฟนบอลรู้สึกอึดอัดและก็อาจอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะสำหรับยุคเซาเกตก็น่าจะหมดและหลังจากนี้จริงๆผมว่า
ครับ ก็
Golden Generation ของอังกฤษช่วงนี้มันก็ถือว่ามันก็ยังไม่แย่หรอกเพราะว่าอายุมันยังน้อยๆอยู่
ใช่ใช่คือ
ไม่ได้ถือว่าแบบโป๊ะแล้วจบแล้วก็ไม่มีอีกแล้วถูกปะ
ครับ คือคุมมาแปดปีอ่ะ มันมีแหมจะบอกว่าเล่นมีศรีนครินทร์เดี๋ยวฮาอีก
อืม ฮะ
มีมีพัฒนาการต้องบอกมีพัฒนาการก็ถือว่าชมเชยนะครับ
เออ ครับ ครับ
เมื่อคืน
อืม
ประตูอย่างจอร์แดนพิกฟอร์ด พี่ให้คะแนนเยอะเลยเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าเซฟลูกยิงจังๆของลามีนยามาลเนี่ย
อืมอืม เยอะ
เน่งๆเลยสองจังหวะเน่งๆเลย
อืม
แล้วก็ Tactic คือวันนี้เอ่อ LuisDelaFuente แน่นอนใช้ไอ้ห้าวสองคนเด็กห้าว
อืม อืม อ่าใช่
นิโก้วิลเลียมทางฝั่งซ้ายลามีนยามาลทางฝั่งขวา
ครับ ครับ
แดนกลางก็คูพละโรดี้แต่ก็สุดท้ายต้องเปลี่ยนออกไป
ครับครับ อืม
นะครับ ในระบบที่เป็นถนัดเขาเรียกว่าถนัด สี่ สอง สาม หนึ่ง
อืม
และหน้าเป้าก็เป็นอัลวาโรโมราต้านั่นแหละเจ้าประจำนะครับเรียกว่าคือในช่วงครึ่งแรก
อืมอืมอืม ครับ
มันก็ดูเชิงกันอยู่ทั้งคู่
ใช่ผมมองว่านัดชิงมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะมันก็จะต้องแบบไม่ใช่ว่าใครจะผีผามลงมาแล้วโดนโต้กลับมามันก็เร็วทั้งคู่อ่ะหมายถึงว่า
ใช่ ใช่
speed ของแผงรุก
ส่วนอังกฤษก็มาในระบบที่ถนัดแล้วแหละผมพี่ว่าเซาเกตเจอระบบที่ถนัดแล้ว
อืม อืม ใช่ใช่
แปลกนะจริงๆอังกฤษไม่ใช่ระบบนี้หรอกโอสกูอังกฤษต้องหลังสี่
กว่าจะหาตัวเองเจอว่าตัวเองชอบอะไรมันก็ใช้
ถนัด
ไปถึงนัดที่เจอฮอลแลนด์ซะแล้วใช่ไหม
ใช่เขาจะถนัดหลังสามไง
เออ
ก็จะเป็นอ่าจอห์นสโตน
ครับ
มาร์เกฮีแล้วก็คลายวอลเกอร์
อืม
ส่วนแน่นอนฮะทางขวามือเนี่ยมันความไวสูงกันแล้วก็คือเจ้าบุคโยซาก้า
อืม
ฝั่งซ้ายก็คือเป็นอ่ากิน
ลุคชอ
อ่ะใช่ลูชอกามาลีนและ
กลับมาแล้ว เออ
และเล่นได้ดีด้วย
แต่มันก็เขาเรียกว่าอะไร พอแผนนี้ปุ๊บเนี่ยวิงแบ็กมันต้องเหนื่อยนะ คือขึ้นสุดลงสุดขึ้นสุดลงสุดตลอดบางทีมันอาจจะหมดไว
ถูก เนื่องจากความไวมันสูงไงเขาก็ต้องใช้ระบบนี้ปรับตามผู้เล่นตัวผู้เล่นที่มี
อืม จานว่าสเปนอะ ทำอะไรทำไมมันถึงสามารถเอาชนะอังกฤษได้ Tactic ตรงไหน
Tactic ตรงไหนที่สามารถเอาชนะอังกฤษได้คืออย่างนี้ครับต้องบอกว่า
ครับ
LuisDelaFuente เนี่ยเขาคลุกคลี
อืม
กับนักเตะหลายๆคน
ครับ
อาทิอย่างเช่นดานิโอโมเนี่ย
ครับ
ก็ คุมกันมาตั้งแต่เป็นสมัยยังเป็นนักเตะเยาวชน
อืม
อยู่ชุด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด
ครับ
เฟวนเต้เนี่ยเขาเขาเขาคุมเขาคุมทีมวันนี้มิเกลโอยาซาบาล
อืมโอยาซาบาล
ที่ที่ลงมายิงประตูชัย
อ่าอ่าอ่า
คือเขามีความเข้าใจนักเตะเป็นอย่างดีนักเตะหลายๆคนอยู่กับเขามาอูไนซีมอนประตูก็อยู่กับเขามาตั้งแต่สมัยที่เขาคุมชุด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด
ครับ
อย่างเงี้ยโรดี้ก็เหมือนกันก็อยู่ในชุดนี้กับเขามา
อืม อืม อืม
เฟวนเต้คุมเข้าคุม ยู สิบเก้า สเปน ยู ยี่สิบเอ็ด
อืม
เข้าคุม ยู ยี่สิบสาม ชุดฟุตบอลโอลิมปิก
อืม
แล้วก็พาสเปนได้แชมป์ ยู สิบเก้า นะแชมป์อ่ายุโรป
อืม
ยู สิบเก้า สองสมัย
ครับ
แชมป์ ยู ยี่สิบเอ็ด หนึ่งสมัยแล้วก็ได้เหรียญเงินกีฬาโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ อีกหนึ่งครั้ง
อืม
พ่ายบราซิลในนัดชิงเท่านั้นเอง
อืม
มีนักเตะแกนๆพวกนี้ครับอยู่ในทีม
อืม
มิเกลโอยาซาบาลพวกนี้คือมันเป็นนักเตะที่เขาเหมือนเขารู้ไส้รู้พุงและเข้าใจนักเตะอยู่
จริง จริง สามารถรู้จุดอ่อนจุดแข็งของนักเตะแต่ละคนแล้วก็เอาจุดดันจุดแข็งอะพยายามรีดศักยภาพนักเตะออกมาให้ได้มากที่สุดใช่ไหม
ใช่ยังยังเขาเรียกว่ารู้รู้เขารู้เราอ่ะดีกว่าอย่างลามินยามาลก็เป็นโอเคเขาไม่ได้มาจากอ่าเด็กฝึกของฟูเอนเต้ก็จริงแต่ว่าเขามาจากลามาเซียไง
อ่ะใช่ใช่ ครับ
แล้วก็เป็นชาบี้เอร์นันเดสที่เขาอ่ามาเล่นในบาร์ซ่าชุดใหญ่
เซนส์บอลดี ใช่ ถูกปั้นมา ครับ
เขาเห็นจุดตรงนี้เขาเรียกว่าฟูเอนเต้เป็นคนที่มีความยืดหยุ่นครับแล้วก็เอามาเติมเต็ม
อืม
เขาเรียกว่ารับไม้ต่อจากหลุยส์เอริเก้ในระบบติกี้ตาก้าที่ถนัดเขาเรียกว่ามองนึกถึงบอลสเปนทีไรพี่ก็เห็นการเล่นติกิตาก้าของสเปนมาตลอดแต่ยุคหลังของหลุยส์เอริเก้มันไม่ประสบความสำเร็จ
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็เลยทำให้สมาคมฟุตบอลสเปนก็ดีดเขาออกไป
ครับ
แล้วก็ดัน LuisDelaFuente เนี่ยขึ้นมาจากทีมชุดเล็กขึ้นมาให้ไปคุมทีมชุดใหญ่
อืม อ่าในรายละเอียดของเกมเนี่ยผมมองว่าเขา เขามีการใส่ Tactic เลยคือเขาอาจครึ่งแรกเขาอาจจะดูเชิงกันก่อนแต่ครึ่งหลังนะเขาพยายามเปลี่ยน
ครับ
Tactic ก็คือว่าอังกฤษอ่ะตอนแรกๆมันมันสามารถหืออือได้ตลอดเหมือนกันนะลูกที่ฟิลโฟเดนฟรีคิกเข้ามาแล้วยิงกับเข้าแต่พอ
อืม อืมครับ ครับ ครับ
เดลฟอเต้เห็นปุ๊บว่าเฮ้ยเกมรุกอังกฤษแม่งเริ่มอันตรายแล้วเขาส่งเขาพยายามเปลี่ยน
ครับ
Tactic โดยการ break line defense ตรงกลางให้ออกบอลยาก
ครับ
หัวใจหลักของแดนกลางก็จะปีดีแคนไลท์ของคอบี้เมนูถูกไหม
ใช่ใช่ถูก
อ่ะโดยการ pressing สูง
ครับ
หรือเป็นการทำบอลให้มันเร็วๆอ่ะโต้จังหวะเร็วๆแล้วผมเห็นสังเกตที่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 จานบอกยามาลยิงสองทีสามทีนิโก้วิลเลียมนู่นหรือเป็นประตูที่ออกนำหนึ่งศูนย์เนี่ย
ครับ อืม ครับ
เขาใช้บอลเร็วและบอล direct
ใช่ บอลเร็ว
อืม
แทงทะลุเปลี่ยนระบบกลางทางเขาเรียกว่าฟูเอนเต้เนี่ยเป็นคนที่แก้เกมอ่าโอเคอ่าเราพูดกันมาเทปก่อนๆว่า
เออ เออ ครับ
อ่าบอลอังกฤษในยุคเซาเกตเนี่ยมันไร้ระบบคือแก้จุดต่อจุดนั่นแหละมันคล้ายๆเอริกเทนฮากที่ที่พูดมาตลอดว่าอย่างในนัดชิง
อ่า อ่า อ่า
เอฟ เอ คัพเนี่ยเอ่อแมนยูเนี่ยเรียกว่าแก้จุดต่อจุดบางทีเอาผู้เล่นในตำแหน่งปีกมาเล่นเป็นแบ็คอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าฟูเอนเต้เนี่ยเขารู้ศักยภาพนักเตะของเขาว่าแต่ละคนนี้มีความสามารถอย่างไรเขาก็แก้เกมจุดต่อจุดเหมือนกันแต่เป็นการแก้ระบบ Tactic
อืม
เป็นเป็นการที่ว่าเปลี่ยน transition เกมให้มันจากช้าเป็นเร็วในครึ่งแรกจะเห็นว่าลักษณะการเล่นของเขาเนี่ยไม่ได้โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเลย
อ่า
แต่พอครึ่งหลังเนี่ยเขากำชับนักเตะแล้วเปิดครึ่งหลังมาเพียงสองนาทีนิโก้วิลเลียมก็ทำประตูขึ้นนำให้กับสเปนได้เลย
ถ้าคุณย้อนไปดูจังหวะที่ได้ประตูของของสเปนดีๆนะจะเห็นว่าอย่างที่บอกคือเล่นเกมเร็วหนึ่งและสองคือพยายามให้คนที่มีความสามารถโตอย่างยามาลหรือโกวิเลียบเลี้ยงกินตัว
ใช่
พอเลี้ยงกินตัวปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรแนวรุกของสเปนอะ break line defensive ก็คือทำลายเกมรับโดนให้คนมาลุมสามพอลุมสามปุ๊บเนี่ยยามาลฉลาดนะ
ครับ อืม
พอรู้ว่าที่ว่างมาอยู่ตรงไหนเขาก็พยายามตัดเข้าในเพื่อที่เพื่อที่จะเทออกไปด้านที่ว่างที่สุดก็คือริโกวิลเลียมโดยที่เอ่ออย่างซาก้าก็หายไปไหนไม่รู้
ครับ อืม
กองกลางเอาหลังสามตัวไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่ามากองที่ยาเมาแล้ว
ถูก
มันกลายว่าริโกวิลเลียมค่อยๆย่องย่องมาแล้วก็สำเร็จโทษอังกฤษ
ครับ
อืม
คือคือคนไปเขาว่ากระแสไปจับที่ลามินยามาลเยอะ
ก็คิดว่าน่าจะตัดเข้าซ้ายแล้วยิงใช่ไหม
อายุสิบเจ็ดปีอีกหนึ่งวันใช่ไหมเพิ่งได้รับวันเกิดแล้วได้รับของของขวัญวันเกิดชิ้นโตไปเลยตอนนี้
เออเออ อืม
แต่ว่าคนลืมนึกถึงนิโก้วิลเลียมไปที่เราก็ทำไอ้ร็อกสตาร์ไปนะในเทปก่อนว่าจริงๆแล้ว
ใช่ ใช่
False Nine เห็นเขาเรียกว่าอะไร ความเป็นเพชรเม็ดงามคนนี้ของในตัวนิโก้วิลเลียมเหมือนกัน
ครับ อืม
แล้วก็มาแผงฤทธิ์ในนัดจริงจริงๆ
อืม
ซึ่งทำประตูให้กับ ทีมชาติสเปนขึ้นนำอังกฤษไปก่อนที่สองประตูต่อหนึ่งแต่เซาเกตเขาพยายามแก้อ่าหนึ่งอ่าโทษทีอ่าหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่สุดท้ายเซาเกตเขาพยายามแก้เกม
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ อ่า ใช่ก็เซาเกตก็ต้องก็แก้เกมแหละ
เหมือนเดิมแก้จุดต่อจุด
ใช่แต่ว่าคือผมว่าเซาเกตเนี่ยก็แก้เกมเร็วขึ้น
อืม
ไม่นานก็พยายามมีมีจังหวะหลายๆหลายๆครั้งที่สามารถทำได้แล้วก็ได้ประตูที่สุดได้ประตูโดยโคพาเมอร์
ครับ ใช่ก็สังเกตว่าเนี่ยฟุตบอลอังกฤษเนี่ยมันขาดหน้าเป้าที่มันแบบเขาเรียกว่าตัวหน้าเป้าคุณภาพ
อืม เฮริเคนอ่ะคิดว่าเป็นเขาเรียกว่าจุดอิ่มตัวของเขาหรือยังสำหรับตัวจริงทีมชาติอังกฤษ
สำหรับพี่คิดว่าอิ่มแล้วครับมันน่าจะต้องหาตัวแต่ตัวแทนขึ้นมันขึ้นมา
อืม อืม
ได้แล้วเพราะดูอย่างดูลาเฟนเต้สิครับเขายังเอานักเตะอายุสิบหก
อ่า
สิบเจ็ด สิบแปดอย่างเงี้ยครับขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมชาติไปแล้ว
อ่าอ่า อ่า ครับ
แต่แฮร์รี่เคนโอเคเข้าใจลูกของประสบการณ์มันเยอะเพียงแต่ว่ามันในจังหวะที่เด็ดที่ขาดและจังหวะที่มันจำเป็นอย่างเช่นนัดชิงชนะเลิศที่มันพลาดไม่ได้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
ปรากฏว่าเขาไม่ได้ทำหรือสร้างความแตกต่างให้กับทีมชาติอังกฤษกลับกลายเป็นตัวสำรอง
อืม อืม
อย่างโคพาเมอร์
พาเมอร์เออ
ที่แบบว่าคนก็ถามหา
อ่า
แต่โอเคมันอาจจะเป็น Tactic ของ แกเรตเซาเกตของเขาว่าเปลี่ยนมาเป็นตัวตัวโจโจ๊กเกอร์ตอนหลังอะไรก็ว่าไปซึ่งก็มาทำประตูได้และทำประตูสวยด้วย
ครับ อ่าอ่า อ่า
ยิงจากระยะประมาณ ยี่สิบห้า หลา โดยประมาณหน้ากรอบบอลพุ่งเลียดผ่านมืออูไนซิมอนผ่านกองหลังเข้าไปด้วยหลายคนเลยครับ
อืม
แล้วก็ผ่านอูไนซิมอนเสียบมุมประตูเข้าไปเลยสวยงามเหมือนกันสำหรับในจังหวะที่อังกฤษตีเสมอ
ใช่ อ่า
ทีนี้โมเมนตัมมันก็เริ่มเทมาทางอังกฤษแล้วเหมือนกันเพราะว่ากระบุกบุกบุกเหมือนกันแต่อย่างที่ผมพูดมาสักครู่ว่าความยอดเยี่ยมของจอร์แดนพิกฟอร์ดไง
ใช่ใช่ อืม อืม
เขาก็เซฟลูกยิงของลามินยามาลหลายครั้ง คือเอาง่ายๆคือพยายามจนเจจะขึ้นนำได้หลายครั้งเลย
ใช่
จนมาในนาทีที่ แปดสิบสี่
อืม
ก็เป็นเนี่ยมิเกลโอยาซาบาลนี่คือเปลี่ยน
เปลี่ยน เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนเกาสู่ที่คัน
อืม
และโอเรซาบาลเล่นตามสั่งของเดลฟอเต้ก็คือว่าเล่นเกมเร็ว
ใช่
คือในบอลสุดในบอล final third เนี่ยพื้นที่สุดท้ายไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นครองบอลแอคนู่นนี่นั่น
ครับ
ออกบอลให้ไว พอออกบอลไวปุ๊บเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่กองหลังอังกฤษไม่ระวังก็คือมาร์คูคูเรย่าใช่ไหม
พี่ปูพี่ปู
ค่อยๆไปทางซ้าย
อ่า
แล้วผมตอนแรกผมก็สงสัยว่าเฮ้ยมาร์คูเรย่าทำไมอาจจะต้องแบบเลี่ยงเลี่ยงเข้าไปก่อนเพราะมีพื้นที่เยอะนะแต่กลับกลายว่า
อืม
early cross เข้ามาเลยจานพอ early cross ปุ๊บเนี่ยกองหลังอังกฤษอย่างคายวอลเกอร์ไม่ใช่คายวอลเกอร์ด้วยจอห์นสโตนมาร์เกฮีไม่ทันระวังโอลาซาบาล
อืม ครับ
อืมมันทำให้โอลาซาบาลตัดหน้าแปรแค่นั้นเอง
อืม
tap in
ครับ
ลูกแบบลูกแบบคลาสสิกแล้วก็เป็นพื้นฐานนะแต่ว่าอังกฤษไม่ระวังตัว
ครับ
โอ้พอโดนสองหนึ่งนะนาทีที่เท่าไหร่นะ
นาทีที่แปดสิบสี่
เออคือแปดสิบกว่าๆเกือบจะจบเกมแล้วอะแล้วมายิงตอนนี้อังกฤษแบบแก้เกมลำบากอะ
ขออภัยนาทีที่แปดสิบหกขออภัยฮะขออภัย
แปดสิบหกอืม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 
นาทีที่แปดสิบหกเนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่านาทีบาปเลยดีกว่า
ครับ ใช่
เป็นอีกหนึ่งอีกอีกหนึ่งอ่ากิมมิคที่น่าจดจำว่าในช่วงนาทีบาปแบบนี้
ครับ
ในนัดชิงแบบนี้ที่เขาเรียกว่าโคตรบอลทั้งคู่ทั้งสเปนแล้วก็ทีมชาติอังกฤษเนี่ย
อืม อืม
มันแทบจะกลับตัวไม่ได้
จริง
สุดท้ายก็เป็นแชมป์ของสเปนไป
ครับ
ในที่สุดนะครับ
ครับ
ก็เอ่อทำให้เซาเกต <laughs> ยังคงไม่มีไม่มีถ้วยรางวัลเหมือนเดิม
เออ แล้วผมว่ามันน่าจะเป็นเขาเรียกว่าช่วงท้ายๆของแฮร์รี่เคนแล้วล่ะเพราะว่าแฮร์รี่เคนอ่ะเป็นดาวซัลโวก็จริง
ครับ
ที่สามร่วมกับหลายๆคนในหกคนก็กันแต่ว่าผมว่าด้วยพลังงานในเกม energy บางอย่างแฮร์รี่เคนมันหายไป
อืม
อ่าไม่มีลูกความเฉียบคมเรื่องลูกโทษเรื่องลูกเทคนิคขาดก็มีอยู่แต่ว่าไอ้เรื่อง energy อ่ะแฮร์รี่เคนหายไปเยอะ
อืม
มันอาจจะต้องหลีกทางให้โอลิวัตกินไหมหรือคนอื่นที่ติดทีมชาติไหมใช่ไหม
อืมถูกถูกครับถูกครับนี่อ่าคู่เซนเตอร์ของสเปน
อืม ครับ
<laughs> ไม่ใช่สัญชาติสเปนทั้งคู่เลยนะ
เออ
ไอเมริกและปอตนี่ชาวฝรั่งเศส
อ่า
แล้วก็โรบินเลดาดมองนี่ก็ฝรั่งเศสทั้งคู่เลย
อ่า
<laughs> โอ้สัญชาติมาเล่นให้กับทีมชาติสเปนน่าสนใจ
แต่แต่แต่ว่าแต่ดันเป็นกลมกล่อมซะงั้น
เออน่าสนใจน่าสนใจเหมือนกันอืม
เออเออเออ ทีนี้พูดถึงสเปนนิดนึงอีกนิดเดียวก็คือว่า ทุกๆคนอาจจะสงสัยว่าเดลฟอเต้เขาทำทีม ได้ยังไงแล้วทำไมสมาคมฟุตบอลของสเปนถึงถึงเลือกเดลฟอนเต้ อาจารย์พอมีแบบพอจะรู้ไหมว่าเฮ้ยเอ่อก่อนหน้าเนี้ยจุดเปลี่ยนจุดตายที่เดลฟอนเต้เข้ามาคุมเนี่ยเพราะหลุยส์เอริเก้ใช่ไหม
ใช่
อืม
เพราะว่าบอลสเปนเนี่ยมันไม่ได้ดุดันเหมือนเดิม
อืม
การเท้าสู่เท้าติกี้ตากาเล่นลิงชิงบอลแหละว่าง่ายๆ
อืมอืมอืม
แต่ว่ารูปแบบการเล่นของทีมชาติสเปนมันไม่ออกมาแบบเป๊ปกวาร์ดิโอลา
ใช่มันไม่เหมือนเดิมง่ายๆคือแบบคนจับทางได้แล้วคือแดนกลางมันเก่งจริงแต่ก่อนอย่างอิเนสตาชาชาบี้บูสเกตใช่ไหมแต่ตอนนี้พอมันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยปุ๊บเนี่ยการครองบอลให้ได้มากที่สุดหวงบอลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
มันไม่มันไม่มันไม่เกิดประโยชน์
ครับ
เขาเลยต้องเปลี่ยน Tactic โดยการเอาตัวสดเข้าไปเลี้ยงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้เกมเร็วบ้าง
อืมอืมอืม ครับแล้วสังเกตนะในเกมนัดชิงเนี่ยถือว่าเป็นอีกเกมที่น่าติดตามใครมีโอกาสนะครับไปย้อนดูนะ
อืมอืม
คือผมอยากให้ดู Tactic ของ LuisDelaFuente มากเลยเพราะว่าใช้
ครับ
สรรพวิธีเยอะมาก
อืม
เรียกว่าเป็นคนที่เข้าใจเขาเรียกว่ารู้เรารู้ว่ามีกระสุนยังไงมีอาวุธหนักยังไงมีอาวุธเบายังไงบ้าง
ครับ อ่า อ่า อ่าอ่า
รู้ว่าจะต้องแก้เกมยังไงและรู้ศัตรูฝั่งตรงข้ามว่าเราจะทำยังไง ที่ไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จได้
อ่าจริง
คือฟุตบอลสเปนเนี่ยเราจะนึกถึงก็คือบอลภาคพื้น
ครับ
แต่ฟูเอนเต้ถ่ายทอดพันธุกรรมผ่าตัดพันธุกรรมครับเขาเปลี่ยนรูปแบบการเล่น
อืม
flexible มาก
อืม
ถ้าดูอย่างเมื่อคืนเนี่ยลูก early cross ก็มี
เออ
cut back ก็มี
อ่า
โยนยาวก็มี
อ่า
ส่งไปที่กองหน้าให้กองหน้าพักบอลนะตัวหลังว่าหลังพิงก็มีครับมันไม่ได้หมายความว่าโบบาโบบาติกีตาก้าอย่างเดียว
อ่า อืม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 
แต่ลูกที่ได้โอเคมาจากลูกที่เป็นสไตล์ถนัดของสเปน
อืม ครับ
คือจะเรียกเรียกวิธีนี้ก็กดปุ่มสามเหลี่ยมแหละทะลุเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายแล้วก็ทำไม่พลาด
อืม อืม อืม
ก็เป็นก็เป็นฟูเอนเต้ครับที่อยากทุกคนติดตามว่าจุดตายของเขาพี่ว่าข้อดีของเขาคือเขาทำทีม เชียร์สเปนเขาเรียกว่ารู้รากเหง้าของบอลสเปนมาตั้งแต่เขาสมัยเขาคุม ยู สิบเก้า
อืม อืม
ยู ยี่สิบเอ็ด
อืม
ยู ยี่สิบสาม จนมาถึงชุดใหญ่เขาเป็นคนที่มีเข้าความเข้าใจฟุตบอลสเปนเป็นอย่างดี
อืม อ่าโอเคก็ทีนี้ก็ยินดีกับที่เรียกว่าแฟนบอลทีมสเปนแล้วกันแล้วก็ เขาเรียกว่า Golden Gen ยุคนี้ของสเปนก็จะต่อยอดไปถึงบอลโลกเนี่ย
น่าจับตานะ
เออ
น่าจับตามาก
ครับ
ถ้าสมมุติว่าทำได้ก็จะซ้ำรอยเดิมที่ว่ายุคที่สเปน
ใช่
ยูโรแล้วก็ต่อด้วยบอลโลกใช่ไหม
ต่อเลยบอลโลกอ่าเพราะว่ายุคนี้ก็มันเป็นเด็กๆยุคนี้แล้วก็เรียกว่าเก่าขึ้นอีกเรียกว่าร่างทองขึ้นอีก
เออ กำลังห้าว กำลังห้าวอืมกำลังห้าว
เออ ผมแล้วแล้วไอ้พูดถึงรางวัลบอลลงดอร์นิดนึงอาจารย์
เออ
คือเอ่อก่อนหน้านี้มันมีกระแสหลายหูว่าจูดเบลลิงแฮมน่าจะได้เพราะว่าได้ ยู ซี แอล มาใช่ไหมแล้วพาทีมอังกฤษถ้าได้แชมป์ ไม่สงสัยเลยจูดเบลลิงแฮมอาจจะได้บอลลงดอร์แต่พอเป็นสเปนได้แชมป์ยูโรปุ๊บเนี่ย
ครับ
รางวัลบอลลงดอร์มันควรจะเป็นของโรดริโกโดดี้ไหมหรือว่าเป็นของใครในทีมสเปนไหม
เป็นไปได้ครับ
อืม
แล้วประกอบกับ เหตุการณ์เมื่อวานด้วย
ครับ
คือจูดเบลลิงแฮมไม่ให้เกียรติ
อืม
นักเตะสเปน
อืม
ด้วยการไม่ขึ้นไปยืนบนโพเดียม
อืม
ตบมือให้กับ นักเตะทีมชาติสเปนที่ได้แชมป์ Euro สองพันยี่สิบสี่
คงอารมณ์ค้างแหละ
มิหนำซ้ำยังมีอาการที่ลงไประเบิดอารมณ์ใส่ถังน้ำแข็ง
อ่าอ่า
ไปถีบถังน้ำแข็งอีก
อ่าอ่า
ไประเบิดอารมณ์ใส่อีกว่าตัวเองพลาด
อ่า อ่าอ่า
ตำแหน่งแชมป์ไปพี่ว่าตรงจุดนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ถ้าเขาได้
อ่า อืม อืม
คนก็ค่อนข้างแอนตี้นะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร
ยังมี question อยู่ว่าเฮ้ยคุณยังไม่เป็นผู้ใหญ่พออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไรเก๋าเกินเบอร์อะ
อ่าอ่าแอคแอคอีโก้เยอะเกินเหมือนโรนัลโดสมัยแรกๆอะไรอย่างนี้เนาะ
เกินเบอร์ อืมอืม
เออก็จริง
พี่ว่าเป็นไปได้ครับที่ว่าอาจจะเทกลับไปทางนักเตะสเปนก็ได้
อืม
เป็นไปได้สูง
และเหมาะสมไหมว่าจะเป็นโรดิโกโรดี้
เหมาะสมครับเป็นพี่พี่ก็เห็นด้วย
อืม
เห็นด้วย
ผมว่าเขาเป็นหัวใจทุกๆอย่างแล้วลงสม่ำเสมอและไอ้ที่ทีมมันชนะตลอดเวลาเนี่ย
ใช่
ถ้าไม่มีโรดิโกโรดี้เกมอาจจะไม่ balance ก็ได้นะใช่ไหม
รวมไปถึงแมนซิตี้ด้วยนะ
เออ
แล้วแต่งตัวเรียบร้อยซะด้วย
โอ้โห
เอาเสื้อยัดเข้าไปในกางเกงซะด้วย
เรียกว่าเป็นนักเตะที่มีความเรียบร้อยมีคุณภาพครบครัน
อุ้ยเขามีวินัยสูงนะ
อืม
พี่เคยติดตามดูเขานิดนิดมือถือมือถือเขาก็ไม่เล่น
เออ
โซเชียลเขาไม่เล่นนะไม่มีไม่ไม่มีมาเต้น
นั่งสมาธิเหรอพอ
TikTok อะไรอย่างนี้นะ
ไม่มี
ไม่มีเขาศึกษาพยายามศึกษาเกมของเขาเองว่าเขาเล่นมีจุดไหนที่ผิดพลาดไหมมีวินัยสูงอาหารการกินอะไรเขาควบคุมตลอด
เออ อืม โอ้โหเยี่ยมเลย
ไม่มีนะจะแบบว่าพอมีเวลาว่างแล้วก็อัพคลิปอะไรขึ้น Facebook อะไรไม่มี
เยี่ยมเลยอย่างนี้ก็เป็นนักเตะตัวอย่างให้กับเอ่อรุ่นรุ่นน้องๆหรือรุ่นหลานๆและให้ศึกษาต่อไปว่าเฮ้ยคนที่จะเป็นบอลลงดอร์ได้ไม่ต้องมี
สำหรับโรดี้ อืม
character ไม่ต้องโดดเด่นไม่ต้องแบบ act เยอะไม่ต้องเลี้ยงเก่งไม่ต้องยิงประตูเยอะแต่เป็นคนที่มีระเบียบวินัยแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตา
อืม อ่ะ
เออเขาเรียกว่ารักษามาตรฐานของตัวเองให้สม่ำเสมอถูกไหม
ทำแล้วทำอยู่และทำต่อ
ทำต่ออ่าโอเคอ่ะเก๋าหลังเกมประมาณนี้ยินดีกับทีมชาติสเปนแล้วก็แฟนบอลด้วยนะครับถ้าคุณชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe และจะไม่พลาดสาระดีฟอลไนวันนี้สวัสดีครับ